สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องอึดเวียก Channel นะครับผมกับมี เอฟ ซี นะครับอยากเห็นหน้าเห็นตาเจ้าของช่องนะครับมื้อนี้ก็ได้เห็นแล้วด้วยครับผมก็ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นะครับมื้อนี้ก็สิพาไปเปิดราคาควายครับส่วนอยู่ไสนั่นไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel นะครับ
ไล่คนหน่อยมนุษย์ตุวัดมาไล่ลูกมาพี่
มาเปิดราคาควายครับผมวันนี้ผมก็ชีอยู่บ้านอ่าผมก็อยู่บ้านโนนชาตินะครับตำบลนาด่าน อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมกับอยู่คอกของพ่อหวาดนะครับกับแม่โฟมนะครับผม นี่นะครับ โอ้เขาเพิ่นคืองามเนี่ย สวยข้องามนะครับ เป็นเชื้อสายมาจังไดครับแม่
โอ้ยกล้วยบ้านๆเฮานี่ล่ะ
ไว้บ้านๆนะครับ
จ้า
แต่ว่าทับทับไว้นะตัวดีอยู่
ถ้าปักโลกเงินทางในท้องเพิ่นน่ะ
ครับ
มีใบเรียบร้อย
ทับโล่เงินนะครับ อยู่ในท้อง
แล้วห้าเดือน
อ่า ทับแล้วห้าเดือนนะครับ มีใบเรียบร้อยนะครับผม
ลูกเพิ่นได้ลูกเถิกกัน
เป็นมีลูกไส้ติดมานํนะครับ เป็นควายบ้านๆนะครับ อัตลักษณ์ก็มีนะครับ อ่ามี
ตาแต้มแก้มจ้ำคือกันหั่นละกล้วยบ้านๆก็งามอยู่เบิ่งเออบ่ข้าวนี่
ครับผม อ่าเบื้องเขานะครับ เบื้องเอิงพร้าวนะครับ เดี๋ยวเบื้องรอบโตนะครับ ตัว
เบิ่งเบิ่งเฮ็ดเฮ็ดลาเบิ่งเบิ่งย่านกล้องหั่นล่ะบัดนี้ ท้องได้ห้าเดือนแล้ว
ยันกล้อง ท้องหาเดือนนะครับผมท้องหาเดือน
ทายดากมันเนี่ยดากลิ้นมันดากเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งขึ้นลูกหล่ะเบิ่งเช็คเช็ค มาถึงมาถึงมาถึงมา
ควายเง่านะครับ ควายเง่า
สูงเท่าไหร่สุ
ความสูงนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผม เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผมแม่นี่ อ่าแปดสิบห้านะครับแปดหมื่นห้านะครับ ต่อรองได้อีก ครับผมต่อรองได้อีกนะครับผม ต่อรองบอกราคากันได้เดี๋ยวพาไปเบิ้งลูกนะครับ อ่าแม่มีลูกชายเพิ่นกำลังกินยาอยู่นะครับ ครับ ลูกได้จักเดือนแล้วครับแม่ ได้หกเจ็ดเดือนนะครับ ลูกชาย พอบ้านๆนี้เนาะลูกก็ได้ อ่าพอบ้านๆนะครับ หางคนครับ
ออกมาพี่ลูกละไปไปหมุนปลากล้วยคนลูก
ควายบ้านสายพัฒนานะครับ มีชื่อว่าจังไดครับผมลืมแล้วเมื่อกี้นี่
นั่นนั่นผักบุ้งบ่
ไปซื้อบอกแม่ผักบุ้งแม่ผักบุ้งจ้าซื้อผักบุ้ง
บ่ได้ถามผมบ่ได้ถามชื่อแม่นบ่ครับ <laughs> แม่ผักบุ้งนะครับ แม่ผักบุ้ง
คิดว่าบ่แม่นท้องห้าเดือนนะเพราะว่ามันบ่ให้ลูกมันกินนมเนี่ยมันถีบลูกมัน
บ่ให้กินแล้วแม่นบ่ครับ
เอาบ่เบิ่งใบบ่ ใบเขาเขียนไว้อยู่นี่
จาก เพราะว่ามันบ่ให้ลูกมันกินนมมันถีบแล่นอ้อมคอกอยู่มื้อเช้า
ครับ
บ่ได้เบิ่งใบคักดอกแต่ว่าที่แน่ๆคือใกล้จะหลับท้องมันน่ะมันใหญ่คักแล้วแหม
ครับ
อันนี้ก็กล้วยบ้านๆเหมือนกันแต่ว่าหัดเป็นกล้วยหนุ่ม
อ่า อ่าแม่ต่อไปนะครับผมอ่าเบิ่งความสูงสูงเทียบใส่กันนะครับ
สูงตัวนี้สิสูงกว่าน้อยนึง
อ่า สูงกว่านะครับเบิ่งท่ายืนเพิ่น
ร้อยสามเก้าเท่าไหร่
ร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้าคนละร้อยสามสิบแปดขึ้นคนละเนี่ย
ครับผม หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับเป็นควายบ้านคือกัน
แม่นแต่ว่าเป็นกล้วยเด็กน้อยอยู่
นะครับอ่า อัตลักษณ์ชัดเจนแต่ว่ายังเด็กอยู่นะครับแต่ว่าเบิ่งเพิ่นยืนเป็นสง่านะครับความสูง สูงกว่าโตเมื่อกี้นะครับมีชื่อบ่ครับผม
คืออีรักน้อง หญิงน้อยหญิงน้อยคือเพิ่นน่ะคุณน้อย
ชื่อหญิงน้อยนะครับ
เพิ่นว่ามันสั่นขอเจ้าของเพิ่นน่ะ
ครับ ชื่อหญิงน้อย
มีลูกชายมานำ
มีลูกชาย
ลูกแรกลูกแรกลูกสองกำลังค่าทองอยู่เนี่ยมีแล้วเรียบร้อยทับเรียบร้อย
โอ้
แต่ว่าทับกล้วยเพิ่นบ้านเขานี่ล่ะ
ทับควายบ้านไว้คือกันอีกนะครับ
ครับ มีแน่นอนลูกน่ะ
อ๋อครับ อ๋อ
ลูกก็มึนดีดี
ครับลูกจักเดือนนี่ครับ
อ่าประมาณ
อยู่นำ
สี่ห้าหกหกเดือนละมั้งประมาณนี้ละสี่เดือนถึงห้าเดือนนี่แหละ
อ่า ลูกประมาณหกเดือนนะครับ
กล้วยเนี่ยที่ไล่ๆกันละก็กับไอ้นั่นน่ะ
ครับ นะครับ เบื้องหางครับ สิ
หางเงาเงาดีกกหางไง
ครับ สีบ่ทันอ้วนปานใดคันอ้วนทั้งสิเป็นตาเบิ่งครับนี่
อ่า อ่า
กกหางใหญ่นะครับอ่าหางใหญ่ยาวนะครับงาม
ตีนงามเบิดเบิดน่ะ
ครับ
เออบอกข้าวว่ามัน
ครับเบื้องด้านหน้าครับเออมะพร้าวนะครับ
บนละยืน เจ็ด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 หลายย่านกล้องแล้วลูก
ผมคิดว่าความสูงน่าจะสูงไปได้อีกเพราะว่า
แมน
ยังหนุ่มๆอยู่เนาะพอเนาะ
ครับครับลูกแรกนี่
อ่า ว่ายังหนุ่มๆอยู่
ลูกสองค่าจ้ะ
ครับผมอยากตื่นกล้องแต่ว่าหน้าตาเพิ่นเปิดใหญ่ดีครับ
อ่าไง
อ่าใหญ่
หัวโน่ดีฮะ
ครับเบิ่งกระดูกนะครับ
อย่าติ่งลูกละโอ้ยมันบ่อยากให้ลูกมันกินนมก่อนสิดิน
<laughs> เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับแม่นี่ครับ
เปิดราคาไว้เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
กับเจ็ดหมื่นสองพันเนี่ยนะต่อได้เบิดมือคือเขา
อ่าเจ็ดหมื่นสองพันนะครับ ต่อได้เบิดมือคือเก่านะครับผม
อ่า เพิ่นมีลูกใต้เพิ่นว่านำนะละโคมโคมนี่คือเจ็ดหมื่นสอง
ครับผม คมนี่เจ็ดหมื่นสองนะครับอ่าคมนี้เจ็ดหมื่นสอง
ครับ แล้วจริงลูกเย็บจริงแล้วจริง
อ่า คมนั่นแปด
แปดหมื่นห้าแปดหมื่นหกนี่ละ
อ่าแปดหมื่นห้านะครับ
ต่อรองได้
เป็นควายบ้านๆทั้งคู่นะครับผมอ่า อันนี้ท้องว่างไหมครับ
เต็มมีท้องท้องแล้วยังไงทับเนี่ย
ทับอันใดไว้วะ
ได้ได้ประมาณพ่อพันบ้านเขานี่แหละ
โอ้พ่อบ้าน
อ่าพ่อในคอกเขาน่ะ
ถามไปก็ลืมพร้อมเรื่อง
พ่อพันบ้าน
<laughs> ครับ
อยู่ในคอกเขาน่ะ
ครับ
พอมัน ทับเรียบร้อยว่าสัตว์เจ้าของคนว่า
ครับ
เออพวกข้าวเขาใหญ่ดีเลยเพิ่น
นี่นะครับ แม่นี่
ยืนกับสง่าผ้าเผยดี
ครับ
ที่สูงอีกอยู่เนี่ยพวกตัวนี้
ออกมาไหมล่ะ
ครับผมมื้อนี้ก็มีเปิดราคานะครับอยู่ ด้วยกันสองโคมนะครับอยู่ด้วยกันสองโคมกับเป็นลูกได้ลูกชายทั้งคู่นะครับ อ่าเป็นลูกบักเทิกนะครับ อ่าความสูงก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อย สามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับแม่นี่ไล่เลี่ยกันนะครับไล่เลี่ยกัน เด็กหน่อยกำลังดื้อนะครับแลนมาสั่นนะครับ ก็มีราคาแปดหมื่นห้ากับ เจ็ดหมื่น ห้ามันบ่พ่อ
ครับ
อ่า
เจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสอง
อ่า
โอ้เพิ่มราคาให้ตัวนี้
เอาเอามาจากกันเลย
<laughs> ครับผม ถ้าสนใจจังใดนะครับอ่าพ่อฝากเบอร์ไว้อีกแน่
อ่าศูนย์เก้าสามคือเก่าละ
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
เก้าศูนย์ศูนย์หก
เก้าศูนย์ศูนย์หกนะครับอ่าเบอร์พ่อวาดนะครับ
อ่าเบอร์แม่น้องโค้งคือเก่า
แม่ก็จำเบอร์ว่าได้คือเก่านี่ ครับลงท้ายด้วยสองสองนั่นแหละครับ
ยายาอีเนี่ยอย่าไปเป็นคนนักเล่งกันนะ
ครับ ควายสี ท้องที่ประมาณเท่านี้ครับพ่อ
ท้องสามครับเนี่ย
ท้องสามบ่ครับซ้ำนี่
อ่าท้องสาม
อันนี้สีท้องสองบ่ครับ
โอ้ยท้องที่สองอยู่ในท้อง
แม่นั่น ท้องที่สองยังท้องเนาะ
ครับ
ครับผมหน้าเพิ่นยังเป็นสาวอยู่
อ่าเป็นสาวอยู่องตองน้องอยู่
ครับผม ยังผูงามอยู่
เอกลักษณ์งามดียืนท่าข้างดี
ครับ อ่ายืนงามพร้อมครับ
เออบ่เข้ากันใหญ่เด้
ครับ เดี๋ยวผ้าใหญ่นะครับอัตลักษณ์ของข้อ ครับ เล็บเพิ่นก็ใหญ่ครับโอ้เป็นแข้งขา ให้อ้วนมึงอีกแน่เนาะ
อ่ากันอ้วนนะโว้เป็นไปเบิ้ง
ครับ ครับให้อยู่เป็นตะเบิ้งนี่ครับ ครับผมสำหรับคลิปการเปิดราคาควายนะครับมื้อนี้ก็มีสองโคมสำนีครับผมถ้ามักคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแน่ด้วยครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงสำนี้ครับผมสวัสดีครับ